สวัสดีค่ะ กลุ่มที่ หก เลือกหัวข้อสิ่งแวดล้อม เรื่องวิถีชีวิตของคนในชุมชน ชุมชนที่เราเลือกนะคะ ชุมชนคีรีวงศ์ค่ะ คีรีวงศ์หมู่บ้านที่ขึ้นชื่อว่ามีอากาศบริสุทธิ์ที่สุดในประเทศไทย วิถีชีวิตชาวบ้านผูกพันกับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ลักษณะวิถีชีวิตของคนในชุมชน หนึ่ง การดำเนินงานชีวิตแบบเรียบง่าย เช่น ปลูกพืชผักผลไม้กินเอง ใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า สามัคคีในชุมชน ทำกิจกรรมร่วมกัน คือภาพตัวอย่างปลูกป่าเก็บขยะนะคะ และนี่คือตัวอย่างจากงานประเพณีชักพระ อาชีพและรายได้ การทำสวนผลไม้พื้นเมือง เช่น มังคุด เงาะ ทุเรียนเป็นต้น การท่องเที่ยวเชิงนิเวศและโฮมสเตย์ สร้างรายได้เสริมให้ครอบครัว วัฒนธรรมและประเพณี ประเพณีท้องถิ่น หนึ่ง งานบุญ สอง งานเข้าพรรษา สาม พิธีเกี่ยวกับการทำสวน ภูมิปัญญาพื้นบ้าน การใช้สมุนไพร การทำหัตถกรรมจากวัสดุธรรมชาติ การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม การดูแลป่าและลำธาร มีกติกาชุมชน และห้ามทิ้งขยะ ห้ามตัดไม้ทำลายป่า กิจกรรมชุมชนเพื่อสิ่งแวดล้อม ปลูกต้นไม้เก็บขยะ รณรงค์นักท่องเที่ยวให้เคารพธรรมชาติ
จากที่ไปสอบถามคนในชุมชนมานะคะ เกี่ยวกับปัญหาและการแก้ไข ปัญหาที่พบคือการเผชิญเกี่ยวกับน้ำท่วมและขยะจากนักท่องเที่ยวค่ะ การแก้ไขปัญหานะคะ หนึ่ง. การจัดการน้ำ สอง. ระบบเตือนภัย สาม. การเที่ยวเชิงอนุรักษ์ค่ะ
เพิ่มข้อมูลสถิติตัวเลขจำนวนสวนผลไม้ในคีรีวงศ์ประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย ไร่ ผลไม้ที่ปลูกมากที่สุดคือ มังคุด เงาะ ทุเรียน นักท่องเที่ยวเชิงนิเวศต่อปีประมาณ สามพัน คนถึง ห้าพัน คน จำนวนต้นไม้ที่ปลูกเพิ่มจากชุมชนกว่า หนึ่งพัน ต้นต่อปี เพิ่มข้อคิดและบทเรียน การอยู่ร่วมกันกับธรรมชาติทำให้มีชีวิตเรียบง่ายสุขภาพดี การทำงานร่วมกันในชุมชนช่วยให้เกิดความยั่งยืนและความสามัคคี การท่องเที่ยวเชิงนิเวศสามารถสร้างรายได้โดยไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม การอนุรักษ์วัฒนธรรมและภูมิปัญญาพื้นบ้านเป็นสิ่งสำคัญสำหรับคนรุ่นใหม่ วิถีชีวิตคีรีวงศ์สะท้อนการอยู่ร่วมกันอย่างสมดุลระหว่างคนกับธรรมชาติ ปัญหาสามารถแก้ไขด้วยความสามัคคีและการปรับตัว การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมสามารถเดินคู่กับการสร้างรายได้และการท่องเที่ยว
ต่อไปนะคะ เราก็จะมาสัมภาษณ์คนในชุมชนคีรีวงศ์กันค่ะ สวัสดีค่ะ คุณลุงคุณลุงชื่ออะไรคะ
ชื่อเล่นชื่อโก้ม
อายุ
เจ็ดสิบสาม
คุณลุงทำอาชีพอะไรคะ
สวน
วิถีชีวิตประจำวันของที่นี่เป็นอย่างไรคะ
ทำสวนทำสวนผลไม้
สิ่งที่ภูมิใจที่สุดคือคืออะไรคะ
นี่ที่ตอนนี้ที่เขาอยู่กันแบบนี้ ธรรมชาติอยู่ตามธรรมชาติ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อพัดค่ะ
อายุเท่าไหร่คะ
สามเก้า
พี่ทำอาชีพอะไรคะ
สวนค่ะ
เอออาอาชีพหลักและรายได้ของพี่คืออะไรคะ
ทำสวนอาชีพหลักค่ะ รายได้เสริม รีสอร์ทค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อวิค่ะ
อายุเท่าไหร่คะ
อายุสี่สิบสองปี
พี่ทำงานเกี่ยวกับอาชีพอะไรคะ
อืม ทำเกี่ยวกับสมุนไพรค่ะ
เออนอกจากทำสวนแล้วพี่มีอาชีพเสริมเกี่ยวกับอะไรบ้าง
ทำสมุนไพร แชมพูสมุนไพรค่ะ เกี่ยวกับมะกรูด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อพิมพ์ค่ะ
อายุเท่าไหร่คะ
อายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะ
ทำไมถึงกลับมาทำงานที่คีรีวงศ์คะ
ก็มีบรรยากาศดีและมีที่ท่องเที่ยวเยอะ แล้วก็นำทีมนักท่องเที่ยวไปเที่ยวอยู่บนคีรีวงศ์ค่ะ
อะไรถึงคนรุ่นใหม่คะ
อยากให้ช่วยกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติของคีรีวงศ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อแบมค่ะ
อายุเท่าไหร่คะ
สิบเก้าปีค่ะ
ทำอาชีพอะไรคะ
เป็นนักศึกษาค่ะ
น้องแบมรู้สึกอย่างไรกับวิถีชีวิตคีรีวงศ์คะ
รู้สึกภูมิใจค่ะ เพื่อนต่างจังหวัด ทุกคนก็ต่างกันบอกว่าอากาศดีน้ำใสวิวสวยค่ะ และช่วงปิดเทอมก็ ช่วยครอบครัวทำสวนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สรุปวิถีชีวิตของคนในชุมชนคีรีวงศ์ ลักษณะวิถีชีวิตคนในชุมชน ใช้ชีวิตเรียบง่ายพอเพียง ใกล้ชิดธรรมชาติ และมีการรวมกลุ่มทำกิจกรรมร่วมกัน ปัญหาและการแก้ไข เผชิญหน้าน้ำท่วมและขยะจากนักท่องเที่ยว การแก้ไขการจัดการน้ำท่วมระบบเตือนภัยและท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ อาชีพและรายได้หลัก คือการทำสวนผลไม้ เช่น มังคุด ทุเรียน ลองกอง เสริมด้วยโฮมสเตย์ การท่องเที่ยว และการแปรรูป ผลิตภัณฑ์โอท็อป จากบทสัมภาษณ์ ห้า คน ทุกคนสะท้อนความภูมิใจในวิถีชีวิตพอเพียง รักธรรมชาติ และมองว่าการรวมกลุ่มทำให้ชุมชนเข้มแข็งพร้อมพัฒนาควบคู่กับสิ่งแวดล้อม ข้อคิดและบทเรียน การอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างสมบูรณ์ทำให้ชุมชนยั่งยืน ความสามัคคีคือหัวใจของการแก้ปัญหา การพัฒนาเศรษฐกิจสามารถเดินคู่กับการรักษาสิ่งแวดล้อมได้